สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พตของลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ ไปฟังของบอสนาทีมาแล้วเนี่ย มีข่าวดีมาบอกของทนาย ของทีมทนายธรรมรังสีของพวกเราทุกคนด้วยนะคะ FC ค่ะ เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากที่สุดเลยนะคะ เพราะอะไรรู้เปล่าทำให้พวกเราเนี่ยดีใจเราต่อสู้กันมาเนี่ยระยะเวลาจะ3 ปีกว่าๆแล้วนะคะ เรามาได้ยิน ท่านทนายธรรมรังสีเนี่ยได้ออกมาแถลงการให้พวกเราฟังนะคะว่าจะไม่มีการทิ้งลูกความเหมือนไอ้หน้า ไอ้คนไร้ขนนะคะ FC นะคะจะไม่มีการทิ้งนะคะลูกความให้ลูกความเนี่ยนะคะเดียวดายเห็นไหมคะ FC นะคะแล้วเป็นข่าวดีกับพวกเราทุกทุกคนนะ FC พอตอนะคะเตรียมเฮเตรียมโฮกันได้เลยนะคะนางฟ้าแม่งน้ำตาไหลเลยอ่ะ FC ขานางฟ้าไปฟัง ทีมทนายธรรมรังสีได้ออกมานะคะแถลงการเนี่ยน้ำตาไหลเลยนะคะแบบดีใจมากๆเนี่ยเราต่อสู้กันมาจนถึงวันนี้ ระยะเวลา3 ปีกว่าๆที่เราต่อสู้กันมาเพื่อลุงพลจะได้รับความบริสุทธิ์เพื่อลุงพลจะได้ไม่เป็น จำเลยสังคม คืนความยุติธรรมให้กับลุงพลเรามีความดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจดีใจสุดๆจนน้ำตาเราเนี่ยไหลจริงๆเลยนะคะ FC เราได้ฟังท่านทนายออกมานะคะออกมาพูดให้พวกเราเนี่ยบอกสบายใจได้เลยทุกคนนะคะสบายใจได้ทุกคนนะคะ จะไม่มีการติดคุกจะไม่มีการอะไรทั้งนั้นเผลอๆนะคะจะเป็นข่าวดีซะด้วยซ้ำโอ้โห ดีใจที่สุดเลยพวกเราชัยโยโหเฮชัยชัยชัยโยโยโยเราต้องดีใจให้ถึงที่สุดเลยนะคะ FC ค่ะ มันสมควรแล้วนะคะที่เราเนี่ยเหนื่อยต่อสู้กับไอ้พวกเปรตพวกมารนรกเนี่ยมาจนถึงวันนี้นะคะ FC นางฟ้าโคตรภูมิใจเลยนะคะนางฟ้าไม่เคยสร้างรายได้แต่มาช่วยลุงพลด้วยใจบริสุทธิ์ของนางฟ้าให้มันถึงวาระ ตรงนี้3 ปีกว่าตรงนี้ ลุงพลจะได้พ้นโทษแล้วโคตรดีใจเลยนะคะกูถามหน่อยนะพวกมึงทั้งหลายตัวมึงมาฟังทนายกูนะมึงมาฟังทนายกูไอ้หัวไม่มีขน ตอนนี้มึงก็ยังไปนั่งนะคะไปนั่งพูดนั่งพร่ำเพ้อให้ FC ควายๆของมึงฟังอีกเหรอกูถามหน่อยติดคุกแน่ยังไงก็ติดคุกแน่ฮะอีลูสีมึงจำคำพูดมึงแน่มึงจำคำพูดมึงนะเว้ยอีลูสีติดคุกติดคุกพ่อมึงตาย เอาละค่ะ FC ขา เป็นวันนี้เป็นวันที่เราดีใจมากที่สุด ต้องขอขอบคุณ ทีมงานของท่านทนายธรรมรังสีทุกๆคน และก็ทีมหมอทีมแพทย์ต่างๆ ที่มาช่วยลุงพล ให้ถึงวันนี้นะคะ ถึงมันจะดีใจยังไม่ 100% นะคะ แต่ก็เข้าไป 90% แล้วนะคะ FC พรุ่งนี้ยังไงก็เป็นข่าวดี พรุ่งนี้ทุกคนนะคะ ไปให้กำลังใจลุงกันเยอะๆเลยนะคะ ไปให้กำลังใจลุงแต่เช้ากันเลยนะคะ เราไปเฝ้าลุงกันนะคะ ไปส่งกำลังใจให้กับลุงนะคะ ลุงของเราเนี่ยจะพ้นภัยแล้วก็พ้นโทษแล้วนะคะ จะไม่มีการเป็นจำเลยสังคมเหมือนไอ้พวกหน้าตัวเมียทั้งหลาย ที่ออกมานั่งพูดนั่งหาเรื่องทุกวันนี้นะคะ FC คดีเล็กๆปล่อยไปก่อน เราจะขอเป็นคดีใหญ่นะคะ คดีใหญ่พรุ่งนี้มี2คดี คดีน้องผลไม้กับคดี ตัดไม้ถูกไหมคะ FC แต่ยังไงผ่านฉลุยผ่านฉลุย FC ส่งกำลังใจให้กับลุงพลนะคะ ผ่านฉลุยนะคะ สาธุนะคะ องค์ปู่ปริจิตรเจ้าขา ขอให้ลุงพลผ่านพ้นไปด้วยดี นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึงพรุ่งนี้ ขอให้มีข่าวดี ให้กับ FC พตพวกเราทุกคนด้วยเถิด สาธุ ขอบคุณทนายทุกท่าน ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กับลุงพล ขอบคุณ FC พตที่น่ารัก เราจะจับมือกันสู้ต่อไปนะคะ FC เราจะไม่ปล่อยจน วันที่ลุงพลเนี่ยจะพ้นโทษ พ้นข้อกล่าวหา พ้นจำเลยสังคม พ้นคดี 288 ใช่ไหมคะ FC เราจะจับมือร่วมกันไปให้ถึงที่สุด จับมือลุงพลกับป้าแตนไปให้ถึงฝั่งทุกๆคนนะคะ อย่าท้อนะคะ FC ค่ะ อย่าท้อเรามากันถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย เราต้องไปให้ถึงฝั่งกันนะคะ ทุกคน น้ำตาไหลเลยนะคะ FC แบบดีใจมากๆ ที่ท่านทนายได้ออกมาพูดแบบนี้ทำให้เรารู้สึกมีกำลังแล้วก็มีกำลังใจที่เราเนี่ยดีใจภูมิใจกับตัวเองว่าตัวเองต่อสู้มาถึงระยะเวลา 3 ปี จนลุงพลจะพ้นโทษแล้วเนี่ย ขอบคุณเทวดาฟ้าดินทั้งหลาย ขอบคุณองค์ปู่ปริจิตรและขอบคุณพูดผีปีศาจทุกตัวทุกตนด้วยนะคะ ขอให้ปกป้องลุงพล ขอให้พ้นภัย พ้นโทษทุกอย่างด้วยเถิดสาธุ ขอบคุณ FC พตทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ ไปให้กำลังใจลุงพลด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ หลับฝันดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ